รายการ เอ้ยคุณไม่ทันอ่ะ
มันพูดไม่ได้
คุณไม่ทันหยุดขอซ้อมก่อนได้ไหม
ได้ได้
รายการที่เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ18ปีขึ้นไปผู้ชมที่มีอายุเกิน18ปีขึ้น ให้ทันอ่ะ ที่เหมาะกับ <laughs> ไม่ทันอ่ะขอไม่
อ่ะหนึ่งสองสาม เออ
รายการที่เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ18ปีขึ้นไปผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า18ปีควรได้รับการแนะนำ
เออเห็นไหม ควาย
ก็มันไม่ได้อ่ะ
ได้แล้ว
กูกะมาเผาเลยงานเนี่ย
เผาอะไร
สวัสดีเว้ย สวัสดีกล้อง
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
เกาะเสม็ด ใจป่ะ
พระราชาเสม็ดแล้ว
พระราชาเสด็จแล้ว
อ๋อ
พี่ปอมีอะไรให้ดู
มันลอก
พี่ปอ ค้างคาวน่ะหัวหาย กลายเป็นขี้ใครไปหมดแล้วต้องไปสักจริงนั่นแหละ เอาเซ็ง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 
ไอ้ปอมึงเหมือนเจ้าหน้าที่ฟาร์มโชคชัยอะไรประมาณเนี้ย เนาะ
เขาเหมือนเจ้าหน้าที่ฟาร์มโชคชัยแล้วมึงก็เหมือนอะไร
กันแดดก่อน
อ้าว
ถ่ายวิดีโอ
โอ้ยตอนนี้เรามากับเสียโจ
โอ้ได้ยินเสียโจครับสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราครับ
เมื่อกี้อร่อยนี่ดูเอวหน่อยดูเอวหน่อย นี่เป็นไงโซกุลสวยไหม
เยี่ยมมาก
อะไรนะ
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมาก เออ
เยี่ยม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่หาวอ่ะหาไหมหาไหม
พูดดัง
เกาะเสม็ด
เกาะเสม็ดก็ดีไงเนี่ยแว่นกันเสม็ด
เมล็ด
กันสะเก็ดระเบิด
มันเล็ดมาจากไหน
ที่นี่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือนวลทิพย์นะครับ จะนั่งสปีดโบ๊ทไป ได้ปะ
ไปดูกันบนเรือเลยไปเร็ว
Hey, yo, Jason. Oh, yeah. Oh, yeah. Say something to her. Holla at her.
<laughs> I got one question.
ตอนนี้อยู่ที่เกาะเสม็ดแล้วเด้อมากับสาวสองคนสวยไหมดึงละลิกละลิ มีดีดขาด้วย พลอยพลอยพลอย เดี๋ยวจะไปเช่ามอไซค์
คันเท่าไหร่ครับคันเท่าไหร่บอกด้วย
แล้วแต่รุ่นถ้าเป็นพวกเวฟพวกอะไรอย่างเงี้ยประมาณ300พวกซูเมอร์เอ็กเนี่ยประมาณ500แต่ไม่ต้องเสือกหรอกไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องเช่า กูมากูรวยไงกูมีตังค์ใช่ไหม
พี่แกไม่อยากออกสื่อเท่าไหร่
ไม่อยากดัง
ไปไหนไปไหนอ่ะอธิบาย
ไปกัน
ตอนนี้เราจะไปเอามอไซค์
แล้ว
บนเกาะมอไซค์
นี่แหละรายการไทยบ้านทัวร์ต้องโชว์ทุกที่ว่าเราคือไทยบ้านไง ใช่ไหม
ที่มาของไทยบ้านคือคนนี้
นี่
คือหน้าตาเขา
หนุ่มเสื้อแดง
ทำไมต้องดึงอ่ะทำ
แล้วมึงอ่ะทำไมต้องดึง
หน้ากูเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ดึงระวังเหยียบ
หูเสือกกลาง
ดึงหูด้วย
จะไปหาดลุงดำหาดที่มีสะพานอะไรเงี้ยไปนั่งกินข้าว แล้วเจอกัน
นี่เป็นไง เอา ขำ นี่ ถ่ายวิดีโอเพื่อนวิดีโอ
อยากหลอกคนเดียวดิ
เร็วๆตอนนี้อยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่อ่าวพร้าวครับนี่อ่าวพร้าว
บังเฮ้ย
โอ้ขึ้นเสียงด้วย
โชว์รอยสักยัง
ไปพวกเราไปไม่ใช่
โชว์รอยสัก
บรรยายดิ
อ่าวพร้าวอ่ะ อ่าวพร้าวเกิดจากอะไรล่ะ
เกิดจากวันหนึ่งมี
เฮ้ยรู้ประวัติอ่าวพร้าวป่ะมาแถให้ฟังดิ
เดี๋ยวกูเปิดมาให้พวกมึงไร้ความรู้มาหลาย EP แล้ว
กูก็มีความรู้นะ
ก็เกิดจากวันหนึ่งมีโอ้มาดิ เทพสวรรค์องค์หนึ่งชื่อพญาสุพรรณมะพร้าว
สุพรรณมะพร้าวใน EP 1แล้ว สุพรรณอะไรนี่แหละ
แล้วเขาไงต่อ
ได้มาปลูกต้นมะพร้าว
ถ่ายรูปกัน
ที่บนโลกมนุษย์
ปึ๊บทีนี้พร้าวมันเยอะ
ไม่แล้วเผอิญบนโลกมนุษย์เนี่ยตรงที่ตรงเนี้ยมีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วสุพรรณมะพร้าวเนี่ยไม่รู้ แล้วมาปลูกบนที่ของเขาเนี่ย
เฮ้ยประวัติของ
เจ้าของก็เลยแบบ อ้าวพร้าวอ้าวไอ้พร้าว ก็เลยเป็นชื่อเกาะอ่าวพร้าว
กูให้มึงโดนสิง
ความรู้
เนี่ยเห็นต้นมะพร้าวเต็มเลยเห็นไหม
นี่ความรู้
เฮ้ยอันนี้ของจริงเขาบอกว่าเชื่อกันว่าเกาะแก้วพิสดารในวรรณคดีเรื่องพระมณีของสุนทรภู่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อ <coughs> นั่นแหละ
อ้าวจบแล้วเหรอ
แล้วมันก็เลยเป็นอ่าวพร้าวเนี่ยที่เนี่ยมีนางยักษ์มาเยือนนี่นางดูนางยักษ์
พี่ดิ กูถ่ายแล้วไม่พลาดหรอกซ้ำ
บ้านได้ยินไหม
กูนึกว่ามึงเต้นแต่มึงจะล้มอ่ะ
สวัสดีครับ นี่คือช่วงแก๊งนางฟ้านะคะวันนี้พานางฟ้ามาปล่อยสู่ทะเล
เฮ้ยดูขาพี่บอยโคตรใหญ่เลย
จะบอกว่าพวกเธอนี่ผมคัดมาเลยคัดมาแต่ละคนคัดมาปล่อยทิ้ง แหมดูแต่ละคนโอ้จะกระตัวเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
อยู่ในทะเลมึงยังแชทเลย
คือมันแรงคือมันแรง
โอ้โหเห็นขึ้นไปไม่ได้ไอ้แชทแชทแชทนั่นแหละไอ้เหี้ย
วันนี้นะคะซึ่งที่ฉันเลือก location ที่นี่นะคะก็เพราะว่า สวยงามค่ะเป็นที่ที่เหมือนกับเกาะสวรรค์นะคะคนแรกเลยค่ะSM1 นะคะ
SM ย่อมาจาก
เสม็ดค่ะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
ที
TB TB TB
โอเคเอาใหม่
อย่าลืมโพสด้วยนะ
คนแรกนะคะ TB ค่ะ น้องกีนะคะ มีอะไรจะโชว์ไหมคะ
ไม่มี
จะถามคำถามนะคะคุณคิดยังไงกับทะเลไทยคะ
สวย
ค่ะ จะได้รางวัล คนที่สองนะคะน้องเวค่ะ
โอ้ไป
ก็แนะนำชื่อเฉยๆไม่ได้คนที่สามน้องปอค่ะ ต้องเป็นผู้หญิงเอาใหม่คนที่สามน้องปอค่ะ ผู้หญิงที่น่ากลัวที่สุดคนที่สี่น้องติ๊กนะคะ และคนที่ห้าค่ะน้องตันค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปเกาะอื่นกันนะคะซึ่งช่วงนี้ก็ขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
นี่ฟ้าบิกินี่ฟ้าเมียกู
คือกูมองไม่เห็น
เหรอ เห็นไหมเห็นไหม
ตันตัน hello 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 เร็ว
hello hello แม่เมื่อเขามากับผัว
hello ไม่เขามากับพ่อกับแม่ลูก hello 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 hello
เขาเป็นคนรัสเซียหรือเปล่า
มึงก็พูดรัสเซียแต่เขาสิ
เซมเมเม
โอ้ไปเถอะปะ
ต้มมากระตงเลย
คือการค้นพบของสิ่งมีชีวิตใหม่ของโลก
คือเทพบุตรที่ตกน้ำ
โอ้โห
เทพบุตรตกน้
และเขา
ำปลาไหลทราย
ตัวเหี้ยทะเล
กูเหมือนอาจารย์โยดาเลยอ่ะ
เป็นแพลตินัมเทิร์นไลฟ์ไปกับไดมอนด์ นี่มึงถ่ายสโลว์อยู่ปะเนี่ย
ใช่แล้ว
เวลาพูดจะเป็นเวลาพูดกูก็จะเป็นอย่างนี้
ตากล้องทิ้งกล้องแล้วเล่นน้ำ ทิ้งงานมาก รู้ไหม
ไปเลยไปเลยไปเลย ซ้ำไม่ว่าง ไหนไม่
อยากเป็นเก้าอี้จัง
ตะโกนดัง
อยากเป็นชุดชั้นใน
เย็ดดึง
ๆ
ขอเย็ดอีหน่อย
ไปดูหน้าของคนอยากเย็นหีหน่อยดิ
ตั้ง
โอ้เป็นไงครับ
นอนว่ะเฮ้ยมันนอนว่ะ
แต่งชุดอย่างนั้นมาเพื่อให้ผู้ชายมองแล้วเราก็ติด
ใช่
กับของเขา
แล้วเราก็ติดกับนั่นคือเขาสำเร็จแล้ว
กูต้องทำเป็นโฟกัสนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะสงสัยอู้โกงดากโกงดากโกงดาก
เอาควยไปเสียบ
มึงพูดว่าอะไรนะ ตอนที่เขาได้ยิน
ซัมบอกว่าเอาไปเสียบแม่งเลย
บอกใส่แว่น
ไปไหมใครไปไหมเนี่ย
ถ่ายต้องเฮียอะไรล่ะ ไม่พูดเลยเว้ยไม่สัมภาษณ์อะไรเลย
ไอ้ซัมก็ตึงเว้ย ไม่รู้จะตึงทำไม
เหมือนมึงอ่ะตึงน้ำเหี้ยอะไร
เฮียนี่ก็ทำปากห้อย
มึงก็ทำหูกลางไอ้เหี้ย
นะ
มึงก็ทำหูกลางไอ้เหี้ย
นะมันเรื่องของกู
คนเหี้ยเลยขาวจะฟันไอ้เหี้ย
เฮ้ยเพื่อนมึงมาเนี่ย
โคตรใหญ่
<laughs> หำใหญ่กว่ามึงอีก อะไรหำหมาเหรอ เฮ้ยเท่ว่ะเฮ้ยดูดิ
ตันเอานิ้วเขี่ยดิเอานิ้วเขี่ยดิ
เอานิ้วเขี่ยเหรอ
ตายออกให้ก่อน ว่าหมาที่นี่เซเลบสัตว์ไม่แดก มันกิน
ไอ้เหี้ยต้าน
เลยดิอ่ะ
โอ้
สด
ได้เกลียดนี่เหี้ย
ไอ้เพื่อนผมดำอยู่ใต้น้ำวัดแผกวัดแผก
มือนมใหญ่
ไหนทำซิแพคดิทำซิแพคมึงอ่ะ
ๆเอออยู่นี่แหละนมน่ารัก
วัดซิแพควัดซิ
เข้ามา
ฮัลโหล ช่วยผมด้วย
ไปแล้วตาไป
ไปกินข้าวไปเฮ้ย
ทำอะไรกูได้ล่ะเอา หมวกไหมหมวกหน้าไหม อาเมนเพื่อน เย้
พี่ตามพี่ก็ออกเขาด้วย
เอาอย่าดิ
แตกให้มันออกเอง
เดี๋ยวมันแตก เอามาดิ
ข้าวเย็นครับข้าวเย็น
โอ้
ข้าวให้ข้าว
เอาแล้วโอ้ยหิวหิวจัดครับโอ้ยโอ้ย
ก
ไม่ทำบาปอะไรมาเนี่ย
ซื้อ เกม
แม่งหมดเลยเฮีย
มึงก็แสดงทางเลือกให้เพื่อนเสมอแหละสวัสดีครับ
เฮ้ยกูว่าเราไปเถอะ
รบกวนช่วยเอาดินออก
ไปกินข้าวมาเฮ้ย
เฮ้ยไปจริงมา
สวยค่ะสวยอ้าวนักมวยปั้ม ปั้ม
Yeah, everybody. Where you see me come, so when I'm home here party, I'm a touchdown.
ไม่ได้ไม่ได้เนาะ ยากอ่ะเหนื่อยอ่ะเพราะมันขุดลึกไงอุ้ยทรายเหี้ยเนี่ยน่าเอาไปทำที่ไหนเนี่ย
ขยับ เอาไปโรยหญ้า
นั่นแหละเพราะว่าไอ้เนี่ยมันเหนียว
เป็นไงบ้างแกล้งเพื่อน
สนุกดีครับ
เป็นไง
เดี๋ยว มันบอกให้เด็กคนนั้นไปเอาออกให้มัน
โดนน้ำซอยังไม่ตายไอ้เหี้ย
ไป ยัง นู่นไอ้ตาย
โอ้ยเหนื่อย ไปลงห้องมาตัด ไปลงห้อง เอาปิดทำไมเล่า โอ้ เอาเงี้ย โอ้ยเหี้ยคนจุกเลย แข็งแกร่งแข็งแกร่งโอเคแข็งแกร่งหนึ่งสองสาม หันมากระจอกว่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห ใหญ่เล็กนี่เลย นั่นอะไร ยิงเข้าไป
ค่อยๆไล่มา
โอ้ยเรียกอยากอาบบ้าง
ฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร เธอได้กับเขา
ถ่ายปิดรายการ ปึ๊บไทยบ้านทัวร์
พบกับช่วง ไทยบ้านเมา
ปิดเที่ยตอนนี้พรุ่งนี้เช้ายังมี breakfast
อะไรเลย breakfast ออกเสียงสิ
Breakfast พรุ่งนี้เช้ามี breakfast อาหารเช้า
ในทำไมตาล็อกๆเล็กๆเลย
พรุ่งนี้เช้ามีอาหารเช้า
มองกล้องมองกล้อง
เขากลับตอนเที่ยงไงพรุ่งนี้ยังถ่าย
มองกล้องเอ
พรุ่งนี้ยังถ่ายได้อีกหลายตอนเลย
เยี่ยมเลย
วันนี้ขอนอนก่อน
ทำไมล่ะ
<laughs> กูแม่งมาแค่วันเดียวกูอยากออกไปนั่งริมหาดอะ
ไปเลยไปเลยใครห้าม
ไปนั่งกับกูไปล่ะ
ไม่ไป
นั่งคนเดียวไม่หนุกหรอก
ง่วงนอน
เฮ้ยมาเที่ยวทั้งทีมานอนทำไมวะ
อ้าวแล้วมึงทำอะไรอยู่เนี่ยมึงทำอะไรอยู่
นอน
โอ้ นอนก่อนกูอีก
คิดดูดิเอาตีนจุ่มน้ำทะเลตอนกลางคืนอะ ชิลๆเลยฟินฟิน ฟินฟินชิว
ตาลอยยังไม่มองกล้องเลยนะลอยอย่างเดียวไม่มองกล้องเลย
ๆเดี๋ยวขอนอนก่อนนะครับ
ครับผม
จบช่วงไทยบ้านเมา
บาย
ผมว่าเพื่อนเราจะเป็นอะไรในห้องน้ำนะครับ
ไอ้บ้านถามดูเลยครับ
ใส่แว่นทำไม กูเห็นมึงเงียบๆไม่กูเงียบๆนึกว่าเป็นอะไร
ไม่ต้องมาทำตรงนู้น
กูไม่ต้องบอกมึงอ่ะ
แล้วมึงใส่แว่นทำไมวะตั้มมึงได้เดี๋ยวใส่แว่นทำไมออกมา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  ใส่แว่นทำไม
โฟกัสโฟกัส ต่อให้จบต่อให้จบ ให้มันต่อให้จบ
ชักว่าวอยู่
คนเหี้ยอะไรใส่แว่นอาบน้ำ ใส่แว่นชักว่าวด้วยไอ้เหี้ย
อ๋อใส่ดูคลิปใช่ไหม
ลืมล็อก